วัสดีคนดูที่เพิ่งหลงเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยเนี่ยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ banpratou นะครับผมคลิปนี้นะครับเป็นคลิป Honkai Star Rail Impact นะครับเป็นคลิปที่ผมได้ตัดมาจากไลฟ์ของกองโจรนะครับผมโดยเนื้อหาคลิปนี้นะครับผมจะทำการสุ่มตัวละครเควินนะครับแล้วก็การ์ดประจำตัวของตัวละครนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่ามันเป็นการกลับมาที่ยาวนานของผมนะครับเพราะผมเนี่ยเลิกเล่นเกมนี้ไปนานแล้วนะครับผมก็เลยกลับมาลองเล่นดูนะครับปรากฏว่าโดนเพื่อนขายนะครับ บอกเลยว่าอีกใบ ช่องนี้นะครับมีการใช้ถ้อยคำที่หยาบคายและบางเนื้อหาที่รุนแรงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคนที่อายุน้อยกว่า 18 ปีเนี่ยควรได้รับคำแนะนำนะครับผมแต่ถ้าหากว่ามึงรับได้นะก็ไปลุยกันเลยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมลืมบอกไปช่องของ banpratou นะครับมี Discord แล้วนะครับผมใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยนะครับผมก็สามารถเข้ามาได้ตามได้ล่าง description นี้เลยนะครับผมจะทิ้งกลุ่มของ Discord อันนี้ไว้นะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยมาเจอผมนะครับเข้าพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมไม่กัดนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับคนที่วาด fan art มาให้ผมด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้องเนโกะคุณลินแล้วก็คุณมีนะครับผมที่วาดรูป fan art มาให้นะครับต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับผมอย่างสุดท้ายนะครับผมช่องของ banpratou เนี่ยมีระบบ donate แล้วนะครับผมใครที่อยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องของ banpratou เนี่ยหรือเป็นแรงบันดาลใจให้เนี่ยก็สามารถ donate กันมาได้ใต้ล่าง description ได้เลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับงั้นเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับรับชมให้สนุกครับมันชื่ออะไรวะไพ
เรียกเควินเลย
เควินเหรอเรียกเควินเหรอ
ใช่เควิน
เควินผู้กอบกู้โกงป่ะ <laughs> มียังมึงอ่ะ
โกง ยัง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวรอก่อน
เอ้ยเนโกกูเล่นเนโกก่อนเลย <laughs> ทดลองเล่นไหนดูทดลองเล่นตัวนี้มันเป็นยังไงวะโกงป่ะวะ
ลองแปะพระเจ้าอะ
ลองดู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  ใช้อะไรอ่ะใช้เป็นดาบเนาะ แล้วก็มี skill ด้วย อุ้ย
ลองกด skill ใส่มอนดูอะ
ลองดิขอลองดิ ใช้เทคนิคเพื่อกำจัดศัตรูข้างหน้าในขอบเขตระยะหนึ่ง
มัน skill เหมือนไอ้นี่เลยเหมือน
โอ้ อาเชลอนเลยเหรอ
อะไรนะไรเดนเมย์
ชิ้นนี้คือจัดการไปแล้วเหรออันเนี้ย
ใช่แบบดูดเข้าไป
หุย ไอ้เหี้ย ขนาดนี้เลยเหรอ มันขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ย
ใช่ GM อยากลองมาเล่นเกมตัวเองตัวมันกากก็เลยสร้างตัวใหม่ขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ยทุกครั้งที่กูกลับมามันต้องมีอะไรอย่างนี้เสมอเลยอ่ะอ้าวอย่างนี้กูได้เวลาแล้วมั้ง <laughs> แล้วมันดูดบอสได้มั้ยวะ <laughs> ถ้าดูดบอสได้คงไม่ต้องเล่นนะจริงๆดูดิ โอ้โหดูดเข้าไปแล้วเดี๋ยวดิมัน เป็นไงวะ เควิน โอ้โห 16,000เข้าไปแล้ว L1 แล้วเร่ง อันนี้ เมื่อเควินใช้ skill การต่อสู้หรือกลายเป็นเป้าหมาย skill จะได้รับการชาร์จพลังหรือท่าไม้ตายไหนลองใช้ที่ท่าไม้ตายเป็นไงวะ ลองดิขอลองเสพไปดิ โจมตี3เหมือนไอเชลอนเลยมีอย่างอื่นอีกไหมครับนี่ อ๋อเอ้ยนี่ไงตัวอวยของน้องปุน อ่ะกดแม่งมั่วว่ะตอนนี้กูกดแม่งหมดทุกอย่างเอาดิไม่รู้เรื่องเลยแต่ตัวทำอะไรได้บ้างโอเคมาละ ulti มาครับเรามาดูกันเป็นยังไง เพิ่ม attack เฮ้ยไอ้เหี้ย สามเหลี่ยมเลยโอ้โห
จอนฮียอนฮี
เชีย มีด้วยกันถึง3 skill เลยเหรอวะ อันนี้เสริมพลัง อันนี้จู่โจม โอ้โห
skill แรกมันตีปกติ skill สองคือดูดซับ damage แล้วก็สะท้อนกลับไป
skill ที่2ใช่ไหมคือตัว O ใช่ไหม
skill ใช่ skill ที่สามคือยอนฮีไหม
อ๋อลองดูดิ
โอ้ใช่
อันนี้ดูดซับใช่ไหมดูดซับ damage
ใช่
เฮ้ยไอ้บ้า
full counter
โอ้โหโอ้โห เฮ้ย <laughs> พระเจ้าพระเจ้าไอ้เหี้ยกูต้องสูงแล้วมั้งเนี่ย
มึงเห็นเกรดไอ้นี่ไหมตรง ulti อะตรงสามเหลี่ยมอะมันจะมี 6/4อะไรอย่างนั้นอะ
อ่ะ เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ถ้าเกรดยิ่งเยอะยิ่งแรงมั้ง
อ๋อเกจจะยิ่งแดงใช่ไหมเดี๋ยวกูดูซับพลังก่อนแล้วกัน
อันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าเพิ่งมาเล่นเหมือนกัน
ดูซับไป โอ้โหเคาน์เตอร์อันนี้กระจายนี่โจมตีปกติโอเคเฮ้ยแล้วมันเล่นคนเดียวทั้ง turn เลยเหรอ
มันคือหนึ่งเดียวในโลกของมันอะ
ไอ้เหี้ย step มึงแม่งได้ว่ะ
มันยังมีท่าใหญ่อีกนะ ไม่ใช่แค่ยอนฮีอะใช่
จริงว่ะ เชี่ยอย่างเอาอย่างเอาเฮ้ยเหมือนกดอะไรได้ไหมผมกดแล้วเดี๋ยวกดอะไรดิแกกดอะไรดิเดี๋ยวโจมตีปกติก่อน ตัวแตกโอ้โหตีกูเข้ามาแล้วเลือดกูอยู่ไหนวะเนี่ยไม่เห็นเลือดตัวเองเลยเฮ้ย โอเคนี่กลับมาโลกเดิมครับโอ้แล้วพี่แกโกงจริงก็คือกะให้เล่นจนคุ้ม <laughs> เฮ้ยผมแม่งแปลงร่างได้อีกแล้ววะ
อืม
โอ้ย
บอกแล้วตัว GM
เฮียแล้วคือแบบ ดูดิ เชี่ย โอ้ my gosh ไม่ดูซับพลัง รอเคาน์เตอร์ มึงตีมาก็ไม่เข้าหรอกครับ โอ้โหเคาน์เตอร์เข้าไปแล้วตามด้วย ulti อีกทีนึง เฮ้ยทุกคนมันเกินมัน over กันไปแล้วเว้ยมันเกินไปแล้วแบบนี้มันคุ้มค่ากับการสุ่ม <laughs> ต้องสุ่มแล้วมั้งไอตัวเทพเนี่ย <laughs> เควินเนี่ยแค่ไหนกันเทียววะมันโกงมากแบบแม่งเอาไปอยู่ด้วยตัวคนเดียวไปเลยอ่ะที่น่าสนใจว่ะทุกคนผมแม่งเอาแล้ววะแม่งมาแล้ววะแม่งสัมผัสได้วะรู้สึกแม่งมาผมไปดูกันว่าผมสุ่มไปกี่โลแล้ววะเดี๋ยวดูเดี๋ยวตอนนี้นะผม
ดูได้เหรอมัน
ไม่รู้วะดูได้วะเดี๋ยวดูก่อน
เพราะมึงไม่ได้เล่นนานอ่ะมันอาจจะรีหรือเปล่า
นี่ไงมีประวัติด้วยเอาประวัติอ่ะดูดินี่เรามาดูกันประวัติไม่มีเลยว่ะบอแบะเลยว่ะเจ
นั่นแหละมันจะเป็นอย่างนี้แหละถ้าไม่เล่นนาน
อ๋องี้ นี่เท่ากับว่ากูต้องเริ่มเล่นใหม่เลยเหรอเนี่ย
การันตีอาจจะยังนับอยู่แต่ไม่มีรายละเอียดให้ดู
อ๋อไม่มีอะไรให้ดูใช่ไหมกดสุ่มเลยก็ได้มั้งนะใช่ไหม
แล้วอยู่สกกลางจอเลย
<laughs> สวัสดีครับ
banpratou ไม่เพ่
สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะมาสุ่มตัวละคร Honkai Star Rail นะครับผมซึ่งอยู่ด้านหลังผมนั่นเองนะครับผมมา let's go สุ่มเลยผม10 โลตึงๆมึงว่าจะเป็นมีมันจะมีพรหมลิขิตเหมือนเจนชินป่าวะ
อยู่ที่มึงแล้วเว้ย
เฮ้ยแต่เหลือต้องหลายวันระหว่างนี้19วันเนี่ยเก็บไปก็ได้อยู่มั้งสุ่มเลยครับ
คลิปจะได้มีคลิป
ได้สุ่มแล้วก็ไปไว้เข้ามาลูกมา สีอะไร และดวงตากูเป็นสีฟ้าไงมันต้องมาละจังหวะเนี้ยนะ หลับตา อุ้ย <laughs> สีม่วง <laughs>
แล้วโมเดลบังกลางจอเลยนะ
เท่จะตายตอนเนี้ยมิติใหม่การ cast เกมไง
เอ๊ะ เอ๊ะ
สีอะไรวะสีถ้าสีทองเราค่อยเอาตัวโมเดลออกเว้ย สีโอ้โหสีม่วงแม่งเอ้ยมันไม่มาสีทองอะเฮ้ยเรียกได้ว่าพกความมั่นใจมาเต็มถุงนะครับทุกคนดูครับดู สี ม่วง30โลเข้าไปแล้วครับค่าสัมผัสได้เลข4เป็นเลขที่สวยมากและเป็นเลขที่ไม่ใช่เลขอัปมงคลอ่ะเป็นเลขมงคลอ่ะเลข4เลขกูเลยนะเลย50โลเข้าไปแล้ว <laughs> เฮ้ยแล้วตอนนี้คนดูมีอยู่5คนกับการสุ่มที่50โลเฮ้ยแบบนี้มัน หรือว่าใกล้แล้วล่ะเฮ้ย มาแล้วทุกคน จังหวะนี้ตัวกูสีทองเลยอ่ะแล้วคือกูต้องหลบไหมเนี่ยต้องหลบให้ฉากหลังไหมเนี่ยกูหลบให้กูหลบให้กูอยู่มุมนี้แล้วกันเดี๋ยวกูมุมอยู่มุมนี้อยู่แบบห่างๆห่วงๆโอเคป่ะอยู่ห่างๆห่วงๆเขาให้กดทีละทีทีละทีมา โอ้ยใจมันสั่น ละลัวเหลือเกินค่อยๆจิ้มไปแต่ละทีโอ้โหยังสีฟ้าอยู่นี่เรามาเท่าไหร่นะ3เลยไหมเรามาที่50โลเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันต้องมาครั้งที่5เว้ย สี่แล้วนะสี่แล้วนะอันเนี้ยมาแน่ โอ้ยกูไม่มั่วเฮีย มาแล้วครับโอ้โห มันต้องจังสีอย่างนี้ดิวะ เรียกได้ว่าคุ้มทุนเลยครับทุกคนครับคุ้มทุนเลยครับมาบังจอเลย <laughs> เฮ้ยกูบังจอเลยนะไม่มีใครเทียบเท่ากูได้แล้วนะจุดไหนมันจะไปสู้ท่านเทพได้ยังไง
สุ่มอาวุธประจำตัวเลย
เหี้ยนี่แม่ง
มันออกง่ายมันออกง่าย
ออกง่ายเหรอ
เพชรที่มึงมีอยู่อะมันออกได้เลยเว้ยใช่จริง
จริงป่ะ ได้ดิมึงพูดนี้นะกูบังจอแล้วปะล่ะก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับการส่งการ์ดตัวละคร อันไหนอันนี้ป่าวะที่กูบังอยู่ป่าวะอันนี้ใช่ไหม
อันที่สามอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมอันที่3อันนี้แหละมา
ใช่
เราจะสุ่มได้ประมาณอีกแค่2โล2โล
ออก
ออก
มึงมีตัวแรกอีกคิว
กูมีตัวแรกอีกเรียกว่าแลกกันหมดตัวซึ่งบอกเลยไม่เคยทำงี้นะปกติเวลาสุ่มก็คือจะสุ่มแค่ตัวละครแล้วก็ตัดจบไปเลยไม่มีแบบมานั่งสุ่มการ์ดนี้นี่เป็นครั้งแรกของเกม Honkai Star Rail เลยนะไม่เชื่อเดี๋ยวเปิดกระเป๋าให้ดู <laughs> อ้าวสุ่มเลยนะจุดนี้ จะออกหรือเปล่านะเฮ้ยมีคนดู7คนว่ะโอ้ยอันนี้สีทองไม่ออกสีทองไม่ออกมันคงไม่ออกมาแต่ผมไม่เคยสุ่มเลยนะอาจจะโผล่มาก็ได้สีทองนี่ครั้งที่ 2อะนะ
ใช่
ครั้งที่2อะนะเจ
ครั้งที่สองไง
ครั้งที่2อะนะเจคนดู7คนกันตอนนี้7
อ่า
ลบ 2เหลือเท่าไหร่5
<laughs>
เฮ้ยแม่ง5กูต้องสุ่ม5ครั้งถึงจะออกได้กี่ใบไม่รู้อะซื้อถูกตั๋วป่าวะ
ใช่ ตัวทองอ่ะ
โอ้ได้มา33ใบเลยทุกคน33ใบเลยนะเว้ยแล้วตะกี้สุ่มมาอีกครั้งแล้ววะ30ป่ะ30หรือ20ได้นับป่ะ
ไม่รู้
30มั้งอันนี้จะ4แล้วมั้งน่าจะ4นะทุกคนครั้งที่4คนดู8คนแล้วครั้งที่4จะมาหรือไม่ นะจุดนี้หรือจะมาพร้อมเหมือนตัวละครคือครั้งที่5และจังหวะนี้ ครั้งที่5แม่งมาแน่เชื่อกู เดี๋ยวกูอยู่ฉากหลังเลยมาจงมากูหลับตาด้วยมาปึ๊บ หยอกลืมตาดิดูด้วย ไม่มา60นะครับทุกคนถามว่ามาไหมเรียกได้ว่าคลิปนี้คือการกลับมาคือทุ่มสุดตัวณจุดนี้สีม่วงเจออกง่ายก็เฮียแล้ว
อีกรอบเดียวออกเลย
อีกรอบเดียวออกใช่ไหมอ่ะกูสุ่มทีละใบเลยมาสุ่มทีละใบเลยมาต้องกด skip ไหม
กดหมดเลย
ต้อง skip ไหม
คลิปติดรออะไรอ่ะ
เอา skip เหรอ เฮ้ยเอา
ใช่
เหลืออีก2ใบทุกคนเหลืออีก2ใบเรียกได้ว่า โอ้โหยังไม่ออกลุ้นมาก ปกติทีละใบนี่คือมันจะมาแต่นี่คือไม่มานี่คือจะทุ่มสุดหมดสุดตัวสี่เหลี่ยมไปเลย ยังไม่ออกนะครับทุกคนยัง ยัง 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 ยังครั้งสุดท้ายครับทุกคน rate มันได้อยู่ที่65ตอนนี้เราไปเท่าไหร่นะ60แล้วปะ60 70 แล้วมั้งอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว
ไม่รู้ กดอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบมาเลยปะ
อีกรอบหนึ่ง
คือมาเลย
อีกรอบหนึ่ง
อ่ะโอเครอบนี้คือกูดูเลยกูจะดูเพราะว่ากูหมดตัวแล้วเนี่ยในโกบอก64แสดงว่าครั้งนี้65แสดงว่ามันจะต้องมาในครั้งนี้ ออกไปไหน มึงออกไปไหน เอามึงออกไปไหน
<laughs> บิดไอ้เหี้ย
มึงออก
หายตัว
ไอ้ยี่แล้วไม่มีเหี้ยอะไรเหลือแล้วตอนเนี้ยเฮ้
cutscene แบบโคตรแจ่ม
ยเจ
และ skip ได้
ได้ ตัวหนึ่งว่ะ ได้ตัวหนึ่ง
นี่แหละอีกใบเว้ยอีกใบ
อีกใบหนึ่งใช่ไหมอีกใบหนึ่ง
ใช่อีกใบ
มาแน่ใช่ไหมใบเนี้ย
มาแน่ใช่
มาแน่ใช่ปะมาแน่
อีกใบ
ได้
อีกใบเว้ยอีก
อีกใบ
เฮ้ยมันต้องเล่นในเรื่องก่อน
เออ
มันรอแล้ว
เฮ้ยมันได้อีกใบหนึ่ง
อีกใบไง
มันได้อีกใบหนึ่งว่ะเฮ้ยมัน
ใช่
จะทุ่มหมดสุดตัวเลยเหรอวะ
อีกใบเว้ยเชื่อกูอีกใบ
อีกใบเออได้อีกใบกูเชื่อมึงเพื่อนกูจับมึงแน่นอยู่กูมาแล้ว กินเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
อะไร อะไร
ออกแล้วเว้ย
มันจะออกได้ไหม
มันจะออกแล้วเว้ย
มันสุ่มไปเท่าไหร่แล้ววะ
แต่มึงต้องดูต้องไปเล่นในเรื่องแล้วดู cutscene ก่อนเว้ย
อ๋อเฮ้ยเจ
ใช่ อีก5 อัน มึงกดสุ่มได้เลยเว้ย
มันอ๋อ มันใช้160ไอ้เจ
เออมึงกดสุ่มได้เลยเชื่อกู
อ่ะ กูกดสุ่มไปแล้วอ่ะกูสุ่มเลย เฮ้ยเจกดผิดตู้ กูกดปิดตู้
งั้นก็ต้องอีกใบแล้วว่ะ
อีกใบ
เออ
งั้นไปเล่น quest ก่อนแล้วกันนะไปเล่น quest ก่อนไปเล่น quest ก่อน <coughs> มึงว่ามาไหมรอบนี้มึงว่ามาไหม
เอ้ยยังไงก็อีกใบเว้ย
อีกใบของมึงอะกูขอแบบคำที่แบบแน่นอนนะเอ้ยเดี๋ยวมึงใบเนี่ยใบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพอกูสุ่มไปมึงก็จะบอกว่าอีกใบไป
เออ อีกใบ มาแน่เว้ย
สุ่มเลย
แค่มึงกดเว้ย
กดแล้ว
มาแน่มาแน่มาแน่
มันใจกูกินน้ำเราเลยเพิ่มแบบโอกาสทอง
มาแน่มาแน่ มาแน่เว้ย
อีกใบไว้อีกใบ
มึงว่า70จะมาปะล่ะ
มาไอ้ก็มาเว้ย
แล้วถ้าไม่มา
อีกครั้ง มันต้องมา ไม่มาไม่ได้เลยเว้ย
อีกใบเว้ยแต่กูเชื่อว่าใบนี้แม่งต้องมามัน70แล้วนะเว้ย
จริง
มันจะไม่มาได้ไงวะถ้ากูมากูจะไม่ดีใจกูจะนิ่งกูจะรอกูจะไม่กรี๊ด
อีกใบ
มึงว่า
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมเพราะตอนนี้เรา70 กว่าใบแล้วใช่ไหมก็แค่10ใบใช่ปะ
อะไร
ใช่
เออ
เออ
อีกใบเว้ย
แล้ว
มึง
อีกใบ
อีกใช่อีกใบหนึ่ง
ชอบสีฟ้า มึงชอบสีฟ้าใช่ไหมบอส
แล้วทีนี้นุ้ยมึงมาแล้วไงนุ้ยมึงต้องมาเป็นตัวนำโชคละ กูว่าแล้วทำไมสุ่มไม่ได้มันขาดอะไรไปขาดพวกเราขายนุ้ยนี่เองนะ
ใช่มันครบสี่ไว้มันต้อง
เออ
สามรวมเป็นหนึ่ง
ใช่3 รวมเป็น1
มึงชอบสีฟ้าบอสกูรู้
อีกครั้งไว้อีกครั้งอีกครั้ง
บอกแล้วมึงชอบสีฟ้า
ทำไมมันมายากจังวะ หมดทุกหมดโศกสักทีกู เอาเลยครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปสุ่มนะครับผมเป็นไงทุกคน <laughs> เรียกได้ว่าทุ่มหมดสุดตัวนะครับผมสุดท้ายเนี่ยก็คว้าเควินมาได้แล้วก็การ์ดประจำตัวของเควินนั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่าหมดตัวเลยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม